ประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อกระตุ้นให้สังคมมองเห็นว่าปัญหาดังกล่าวไม่ใช่เรื่องปกติในสังคม
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับนักเรียนนักศึกษาข้าราชการพ่อค้าประชาชนและนักธุรกิจในจังหวัดกาฬสินธุ์รวมพลังรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อกระตุ้นเตือนให้สังคมไทยไม่ยอมรับการคอร์รัปชันเห็นเป็นเรื่องปกติอีกต่อไปครับ นายสุรพจน์ รัชชุศิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนักเรียนนักศึกษาข้าราชการพ่อค้าประชาชนและนักธุรกิจในจังหวัดกาฬสินธุ์กว่า 1,500 คนรวมพลังกันที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันโดยได้ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านคอร์รัปชันทุกรูปแบบและได้เดินรณรงค์ไปตามถนนสายหลักในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เพื่อกระตุ้นเตือนให้สังคมไทยไม่ยอมรับการคอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติอีกต่อไปรวมทั้งเพื่อกระตุ้นให้ทุกสังคมทุกองค์กรจะต้องดูแลสถาบันองค์กรหน่วยงานที่อยู่ในความรับผิดชอบของตนไม่ให้เกิดปัญหาการคอร์รัปชันเพราะการคอร์รัปชันเป็นปัญหาและอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองและสังคมทำให้ประเทศไทยเกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงแต่ดูเหมือนว่าปัญหาดังกล่าวเป็นเรื่องปกติและยอมรับได้ในสังคมไทยจึงนับว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเยาวชนและคนรุ่นใหม่จะถือเป็นเรื่องปกติของประเทศไทยจึงได้มีการจัดงานครั้งนี้ขึ้นเพื่อกระตุ้นเตือนให้สังคมไทยไม่ยอมรับการคอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติอีกต่อไปครับ